สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ magicwhitemoon นะ จะมาทำคลิปให้กับคนที่กำลังรู้สึกว่า สถานการณ์ความรักของตัวเองเนี่ยมันแปลกๆ มันแบบ จะไปทางไหนก็ไม่ไป มีประเด็นกับคนที่คุณ กำลังคบกำลังคุยหรือกำลังแอบชอบอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ใครที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้วันนี้ magicwhitemoon จะมาดูให้ว่าคุณจะต้องทำยังไง แล้วก็คู่ของคุณหรือคนที่คุณกำลัง รอคอยอยู่นั้นน่ะเขากำลังคิดอะไรอยู่ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่ากันไปตามสถานการณ์วันนี้ magicwhitemoon เลือกไพ่สำรับหลักที่เป็นสำรับที่ magicwhitemoon ใช้ประจำในการดูดวงให้กับ คนที่มาแบบรับคำทำนายนะคะ วันนี้เราจะมาส่งพลังบวกให้กับทุกคนด้วยเหมือนกัน ก็อันนี้จะเป็น ไพ่รูปพระจันทร์เลย ก็คือตัวแทนของ magicwhitemoon เองนะ แล้วก็ เริ่มกันเลยเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนะคะ ใครที่ อยากจะให้พลังงานของ magicwhitemoon แล้วก็ตัวของคุณเนี่ยตรงกันก็อยากให้เปิดให้ครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ ได้เปิดดวงให้กับ magicwhitemoon ได้เล่าเรื่องราวของคุณในวันนี้ให้ฟังด้วย ก็น่าจะเป็นคลิปที่ไม่ยาวมากเพราะว่า ตั้งใจที่จะเอาไปลงใน IG ด้วย แล้ว ก็ทำเป็นคลิปแนวตั้งแล้วสามารถลงใน TikTok ได้ด้วย ก็คือใครที่รอติดตามใน TikTok ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยเริ่มเลยนะ ทำไมวันนี้ตื่นเต้น ปกติไม่เคยตื่นเต้นเลยนะ อ๋อ ลืมบอกไปวันนี้ magicwhitemoon มาประจำการที่ Mickey Beauty Relax นะคะ ก็คือที่นี่จะมีทั้ง การอบตัวขัดผิวแล้วก็ระเบิดขี้ไคลรวมทั้งมีดูดวงอย่างนี้ด้วย มีการนวดผ่อนคลายทุกอย่างที่ทำแล้วสวย คือคุณจบที่นี่ได้เลย แล้วถ้าเกิดว่าใครที่อยาก ดูดวงเพิ่มเติมเนี้ยค่ะ สามารถนัดได้เลย เราจะสามารถมาดูดวงให้กับคุณแบบส่วนตัวอะไรเงี้ยที่นี่ได้ด้วยนะคะ ก็อยากให้ใครที่ สาวๆคนไหนหรือหนุ่มๆก็ได้นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขารับ ดูแลสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษด้วย ก็ใครที่อยากขัดตัวใครที่อยากแบบอบสมุนไพรอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้แบบว่าผิวพรรณแล้วก็ สวยงามตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกอะไรเงี้ยก็สามารถมาที่ Mickey Beauty and Relax ได้นะคะ โอเค เริ่มเลยนะ อุ๊ย มีไพ่ตกมาหนึ่งใบ สถานการณ์นี้เดี๋ยว magicwhitemoon จะ เปิดไพ่ให้ดูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเลือก ไพ่ที่นอกเหนือจากที่ตกมาก่อน เราจะเลือกทั้งหมด5ใบ ว่าสถานการณ์ช่วงนี้ของคุณและเขา ที่กำลังเป็นประเด็นกันอยู่ ไม่ว่าจะทะเลาะกันหรือว่าจะแบบมีเรื่องไม่เข้าใจกันหรือว่ามีเรื่องเข้าใจผิดอะไรต่อกันอะไรเงี้ยค่ะโอเคเลือกครบ5ใบแล้ว และไพ่ใต้สำรับ เขาพูดถึงเรื่องอะไร โอ้คุณยังรักกันดีอยู่เลยนะ เขาคนนั้นน่ะโอเคถ้าคุณเป็นผู้หญิงคนคนนี้เป็นผู้ชายที่ เป็นคนจิตใจดีมีความอบอุ่นแล้วก็มีความรักให้คุณแบบล้นเปี่ยมเลยนะคะเขายังรักคุณอยู่เลยแล้วก็ ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เข้ามาดู อยากบอกว่าผู้หญิงของคุณคนนี้หรือว่าคนที่คุณกำลังดูคบหาดูใจกันอยู่เนี่ย เขาก็รักคุณมากๆเหมือนกันแต่ทำไมสถานการณ์มันถึงเป็นแบบนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ถึงว่าไพ่ที่กระโดดออกมาจากสำรับตั้งแต่แรกเลยเนี่ยเป็นไพ่ใบนี้ ไพ่ Judgment มันแปลว่าสิ่งที่คุณได้เจอในตอนนี้มันเป็นโชคชะตาที่คุณจะต้องเจออยู่แล้วคือไม่ว่า จะอยู่ในสถานการณ์ไหนคุณจะทะเลาะกันแรงเบอร์ไหนคือมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องเจอมันเหมือนเป็นกรรมวิบากที่คุณจะต้องเจอสิ่งเหล่านี้มันจะต้องเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าถามว่าคุณยังรักกันอยู่ไหมคุณก็ยังรักกันอยู่อะ ยังรักกันอยู่ยังรักกันดีเขาก็ยังรักคุณคุณก็ยังรักเขา น่ะใบต่อมาเนี่ย ยังบอกเลยว่า คุณและเขาต่างก็ดูแลซึ่งกันและกันยอมให้กันมาตลอดอ่ะและทำไมมันถึงเกิดสถานการณ์อย่างนั้น อ่ะเดี๋ยวมาเปิดไพ่5ใบเนาะ เนี่ยตอนนี้คุณอะ นิ่งต่อกันมากๆนิ่งเงียบตึงตึงมึนมึนใส่กันแต่ถามว่าส่องกันไหมคุณส่องกันตลอดเวลาดูสิ อันนี้คือไพ่ The Hermit นะคะ The Hermit เนี่ยเขาเป็นฤาษีแหละถ้าถามถึงคน ในราศีอะไรอะไรเงี้ยราศีอะไรก็จะบอกว่าจริงๆแล้วไพ่ใบนี้หมายถึงชาวราศีกันนะคะเขาก็ยังแอบส่องแอบมองแอบติดตามคุณอยู่ตลอดเวลาถามว่าคุณเองก็อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่แอบส่องเขาตลอดเวลาด้วยเช่นกันแล้วทำไมมันถึงแบบไม่คุยกันสักทีอะไรเงี้ย คุณและเขาต่างก็เป็นโลกทั้งใบของกันและกัน โอ้โหรักกันขนาดนี้ทำไมคุณไม่ดีกันเนาะใช่ไหมเนี่ยเป็นโลกทั้งใบของกันและกันคุณอาจจะเป็น คนที่คุณคุยอยู่อาจจะอยู่ในโลกออนไลน์อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็นคนที่ อยู่ทางไกลอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่า แล้วยังไงต่อ ถ้าคุณเป็นโลกของกันและกันเป็นโลกทั้งใบ ของกันและกัน คุณติดเรื่องนี้ อารมณ์ค่ะ อารมณ์ของคุณทั้งคู่หรือตัวคุณเอง คือเรามองว่าตัว The High Priestess เนี่ยเขาเป็นราชินีพระจันทร์เนาะที่ มีอารมณ์ค่อนข้างแบบ ซ้ายจัดขวาจัดหรือว่าแบบมีอารมณ์สองขั้วอยู่ในคนเดียว คือถ้าจะมองในมุมว่าเขาเป็นผู้หญิงที่มีอารมณ์แบบ ค่อนข้างสวิงอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้หรือคุณผู้ชายเองที่เข้ามาดูคลิป คุณเองก็มีอารมณ์ที่ค่อนข้างแบบแปรปรวนแบบว่าไม่แน่ไม่นอนอะไรเงี้ยสถานการณ์มันก็เลยทำให้คุณแบบอาจจะมีเรื่องบาดหมางหรือว่ามีปากเสียงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ย วิธีการที่อาจจะช่วยให้คุณดีขึ้นได้ก็คือเนี่ยค่ะ อ๋อไพ่กลับหัวเอาใหม่ เราจะพยายามไม่อ่านไพ่กลับหัวคือตัว magicwhitemoon เองอะมีเหมือนนโยบายในใจว่าเราอยากทำให้ เรื่องที่เราอ่านอะไรเงี้ยมันเป็นมุมที่จะทำให้คุณแบบว่า แก้ไขสถานการณ์หรือว่านำทางไปสู่แบบสิ่งที่ดีขึ้นได้อะไรเงี้ยเราก็เลยไม่เน้นว่าแบบไพ่กลับหัวแล้วเราจะต้องอ่านกลับหัวอะไรเงี้ยเรามองว่าจริงๆแล้วไพ่ที่เป็น แนวตั้งเป็นแบบไม่กลับหัวมันก็คืออ่านได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น การสื่อสารค่อนข้างสำคัญนะคะถ้าคุณรู้สึกว่า สถานการณ์นี้คุณยังรักเขาอยู่หรือว่าคุณก็ยังแอบรอแอบคอยแอบมองเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ย มันอาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องแบบ เข้าหากันและกันน่ะคือหันมาพูดมาคุยกันหรือว่าติดต่อสื่อสารกันด้วยคำพูดที่ดีอะไรเงี้ยค่ะ มันจะได้แบบทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะเนาะอ่ะโอเคไพ่ใบสุดท้าย กลับมาเริ่มต้นใหม่เถอะค่ะคือถ้าสถานการณ์มันเคยจบไปแล้วมันเคยจากมันเคยพลัดพรากกันหรือว่าอาจจะแบบคิดว่าคุณบล็อกกันไปหรือว่าไม่คุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้คุณสามารถมีแรงบันดาลใจมี passion ที่ดีต่อกันได้แล้วก็ กลับมาพูดคุยกันด้วยดี ก็จะทำให้คุณเริ่มต้นใหม่ ด้วยดีต่อกันได้อีกอันนี้คือสำหรับไพ่ที่เป็นไพ่สำรับหลักนะคะที่เป็นไพ่ทาโร่เนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วถ้าจะใช้วิธีการแก้ไขปัญหานี้ที่เกิดขึ้นนอกจากการคุยกันหรือว่าวิธีการคุยกันนั้นจะต้องทำยังไงจะต้องเริ่มต้นยังไง ในเมื่อ เราอาจจะห่างกันไปแล้วหรือเขาบล็อกเราหรือเราบล็อกเขาไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันจะยังไงต่อล่ะ เดี๋ยว magicwhitemoon จะใช้ไพ่ทำดีสมหวังนะคะมาช่วยไขปัญหานี้ให้กับคุณเนาะ นี่ ขนาดว่า ล้างไพ่กลีบไพ่ไปแล้วไพ่ใบนี้ก็ยังขึ้นอยู่ เห็นไหมคุณทั้งคู่ยังรักกันดีอยู่เลยอะ อาจจะเป็นแค่ความน้อยใจกันเล็กๆน้อยๆก็ได้ ก็ไม่น้อยใจกันเนาะกลับมาคุยกันดีกว่า คุยกันอาจจะมีถกเถียงกันหรือว่าแบบจะได้พูดในสิ่งที่คุณแบบรู้สึกว่า เขาไม่เข้าใจเราหรือเราไม่เข้าใจเขามันอาจจะได้มีการอธิบายหรือได้มีการแบบ เคลียร์ใจซึ่งกันและกันเนาะ โอเค เดี๋ยว magicwhitemoon จะเปิดไพ่ทั้งหมด3ใบนะคะ ขอตัดไพ่1ที คุณเองอาจจะรู้สึกว่า คุณ ให้ความรู้สึกกับเขาหรือว่าทำเพื่อเขามากแล้ว อาจจะทำเพื่อเขามากจนรู้สึกว่าฉันให้เธอเต็มที่แล้วฉันให้เธอมากเกินไปแล้วเพราะฉะนั้น ขอหยุดความสัมพันธ์ไว้แต่เพียงเท่านี้หรือคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำคุณทำให้ทุกอย่างแล้วแต่ว่าทำไมเขาถึงไม่เข้าใจทำไมเขาถึงไม่คิดเหมือนคุณหรือไม่ทำในสิ่งที่มันแบบควรจะเป็นอะไรที่ชัดเจนมากขึ้น มาดูกันว่าสถานการณ์นี้จะแก้ไขยังไง ในเมื่อคุณทำแล้ว ทำเต็มที่แล้ว ดูซิว่าฝั่งนั้นเขาเป็นยังไง เอาว่าเขาเป็นยังไงก่อนดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเราจะแก้ไขยังไง ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ลองสลับ พลังงานกันเอาเองนะคะ มา3ใบแล้วเดี๋ยวค่อยขยาย ว่าหลังจากที่เขารู้สึกยังไงแล้วอ้าวแล้วยังไงต่อแล้วเราจะแก้ไขอะไรยังไงต่อ คือไพ่3ใบเนี้ย อยากให้คุณเห็นหน้าไพ่ก่อน คือถ้ามองว่าสถานการณ์นี้มันต้องถูกได้รับการเยียวยา คือคุณเองอาจจะต้องรักษาแผลใจของคุณให้ถูกจุด ถ้าคุณเป็นคนที่ เป็นคนที่ แยกตัวออกจากเขาไปหรือว่ารู้สึก ผิดหวังเสียใจอะไรอย่างเงี้ย พูดในมุมที่ว่าคุณน่ะตั้งใจที่จะไปแล้วจริงๆอะนะคะก็อาจจะต้องเยียวยารักษาตัวเอง เพื่อให้หายดีจากสิ่งเหล่านี้อะไรเงี้ยอาจจะต้องใช้เวลาหรืออาจจะต้องแบบ ดูแลตัวเองให้ดีขึ้น แต่ว่าถ้ามองในเชิงในแง่ของสถานการณ์อะไรเงี้ย ก็ ต่างคนอาจจะต้องต่างคนต่างเยียวยาคือเมื่อกี้เนี้ยที่ magicwhitemoon พูดก็คือว่าเขา กำลังเป็นยังไงกำลังรู้สึกอะไรอยู่อะไรเงี้ย magicwhitemoon มองว่า ถ้ามองถึงสถานการณ์ของตัวเขาตอนนี้เขาเองก็ต้องได้รับการเยียวยาเหมือนกันคือถามว่าเขาเสียใจไหมก็ด้วยความที่ไพ่สำรับหลักอะพูดเองว่า เขายังรักคุณอยู่ เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆ แล้วเขาก็ยังเห็นคุณเป็นโลกทั้งใบของเขาอยู่ ดังนั้นตัวเขาเองตอนนี้สถานการณ์คือเขาก็แย่เหมือนกัน เขาก็ต้องได้รับการเยียวยาหรือบำบัดเช่นกัน เนี่ยเห็นไหมเขาปวดหัวเขาเครียดกับเรื่องที่เจอตอนนี้มากๆ ไม่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงก็แล้วแต่เขารู้สึกว่าเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยอะ นั่งคิดนั่งทุกข์นั่งเครียดแล้วก็ไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงดี แล้วทีนี้เนี่ย มันจะต้องทำยังไงต่อ คือถ้าพูดง่ายๆมันเหมือนกับว่าถ้าใครพูดได้ในสถานการณ์ที่เขาไม่ได้เจอเองเขาก็พูดได้ว่าปล่อยมันไปสิ ก็แค่ปล่อยไปปล่อยมือออกจากกันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเวลาก็จะช่วยเยียวยาทุกอย่างแต่ มันไม่เป็นแบบนั้นเพราะว่าเขายังคิดถึงคุณตลอดเวลา ดังนั้นการปล่อยมือมันเป็นแค่ภาพลวงตาค่ะเหมือนจะปล่อยแต่จริงๆแล้วอะ ถามว่าไปจริงหรือเปล่า นกตัวนี้ก็ยังบินวนเวียน อยู่รอบๆตัวคุณนั่นแหละยังไม่ไปไหน เพราะเขายังไปไหนไม่ได้เขาต้องได้รับการเยียวยาก่อน แต่ว่าการเยียวยาเนี้ยมันจะต้องทำยังไง โอเคเรามาดูไพ่ต่อไป กันอีกสัก3ใบเนาะ เยียวยาแบบไหนได้บ้าง ทั้งเขาและคุณเลยนะคะ ไปทำอะไรกันต่อดี หรือจะทำยังไงต่อดี3ใบ ให้ครูบาอาจารย์ช่วย magicwhitemoon ในการอ่านไพ่ให้ชัดเจนแล้วก็ ตรงเป๊ะไม่ผิดเลยนะ โห อึดอัดมาก ทั้งคุณและเขาต่างคนก็ต่างอึดอัด ไพ่มีแต่คนคู่กันน่ะ เนี่ยให้ดูไพ่ทั้ง3ใบเลย คุณดูสิ มันคือการอยู่เคียงคู่เคียงข้างกัน คุณเป็นคู่กันน่ะ มันไม่มีวันที่จะจากกันไปไหนหรอก เอาเป็นว่าถ้าคนที่อยากจะปล่อยมือเขาแล้วจริงๆคุณก็ลองปล่อยดูนะคะแล้วก็เยียวยาตัวเองดูแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังมีโอกาสเป็นไปได้มันยังมีโอกาสที่จะแบบเริ่มต้นใหม่แก้ไขสถานการณ์ได้เพียงแค่หันมาคุยกันอะไรเงี้ยคุณอาจจะต้องลดอีโก้ของตัวเองลงอะไรเงี้ยคือถ้าฝั่งเขาแบบ ยังอีโก้สูงอีโก้แรงอะไรเงี้ยเราก็แนะนำว่าถ้าคุณยังรักเขาอยู่ ก็แค่ลดอีโก้ตัวเองลงแล้วก็ ค่อยๆปรับใจตัวเองอะไรเงี้ยที่จะกลับมาคุยกันหรือว่าแบบเคลียร์กันดีกว่า เนี่ย ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ถ้าคุณแบบ อยู่ด้วยกันแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันกางร่มให้กันอะไรเงี้ย คุณก็ไม่เปียกทั้งคู่เห็นไหมแต่ถ้าใครคนใดคนหนึ่งเลิกที่จะถือร่มไว้เพียงคนเดียวแล้วปล่อยให้อีกคนต้องเปียกอะไรเงี้ย มันก็คง เจ็บปวด ทั้งคู่ อ่ะ คุณดูนะ ไพ่ใบนี้มันบอกว่า สถานการณ์ที่ผ่านมา คุณเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีเคยมีความรักที่ดีๆต่อกันอะไรเงี้ย คุณก็ ลองเอาความทรงจำเหล่านั้นน่ะกลับมารีรันใหม่ก็ได้ค่ะ กลับมารีรันในความรู้สึกคุณว่า มันเคยดีขนาดนั้นอะไรเงี้ย แล้วถ้ามันจะต้องจบลงอะไรเงี้ย มันเป็นผลดีกับตัวคุณไหมอะไรเงี้ยค่ะถ้าคุณรู้สึกว่า ถ้ามันจะดีต่อไปแล้วมันจะดีกับชีวิตคุณมากกว่านี้อะไรเงี้ย ก็เนี่ยไพ่ก็เหมือนมาบอกกันนะว่า จริงๆแล้วยังรักกันอยู่เลย เนี่ยเห็นไหม ไพ่ใบสุดท้าย ถึงต่อให้การกลับมาครั้งนี้ถ้ามันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างรุนแรงแบบ ทำให้คุณแบบว่ารับไม่ไหวแล้วอะว่าคุณไม่ไปต่อแล้วอะไรเงี้ยอย่างน้อยๆการกลับมาพูดคุยกันหรือว่าเคลียร์ใจกันให้รู้ให้เขารู้สักหน่อย มันเหมือนเพลงของ ล่าสุดคือเพลงของใคร ETC ไหม คือการล่ำลากันโดยที่ไม่ได้บอกลามันเจ็บยิ่งกว่าการที่จะแบบ ลากันโดยการบอกลากันสักคำ ชื่อเพลงอะไรจำไม่ได้ เนี่ยคือเพลงล่าสุดประเด็นก็คืออย่างน้อยๆก็กลับมาเคลียร์กันว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นคืออะไรแล้วก็ถ้ามันจะต้องจบ ก็จบด้วยดี อันเนี้ยมันจะทำให้คุณไม่ต้องทุกข์ใจไม่ต้องแบบว่าทรมานใจในการที่จะแบบ อยู่หรือไปดีเพราะว่าทุกอย่างตอนนี้มันอยู่ในหัวของคุณทั้งคู่เลย มันอยู่แค่ในหัวมันยังไม่ได้มีการพูดยังไม่ได้มีการเคลียร์ใจยังไม่ได้สะสางประเด็นที่มันเกิดขึ้นเลยเพราะฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดมันจะจบลงแบบนี้จริงๆหรือถ้าคุณเลือกวิธีนี้ คุณทั้งคู่จะเจ็บแต่ว่าถ้าคุณเลือกวิธีที่จะหันหน้าเข้าหากัน อย่างน้อยๆก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีที่เคยผ่านมาที่ยังหลงเหลืออยู่ คุณก็จะได้กลับไปเห็นภาพเหล่านั้นอีกอะไรเงี้ยและอย่างน้อยๆคุณก็ยังเป็นเพื่อนกับเขาได้ แม้ว่าจะไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วแต่ว่าความสัมพันธ์ที่ยังแบบพูดคุยกันได้หรือว่า มันเคยดีๆต่อกันมันก็จะยังคงอยู่ เนาะโอเคถ้าอย่างนั้นก็คือสถานการณ์ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ค่ะอยากให้คุณลองเอาไปคิดพิจารณาตัดสินใจดูเนาะเพราะว่า เราพูดเป็นไพ่แรนดอมมากๆเลยอ่ะใครที่เข้ามาเปิดเจอหรือว่าใครที่รับพลังงานนี้แล้วรู้สึกว่ามันตรงกับสถานการณ์ของชีวิตคุณก็รับไปค่ะแล้วก็เอาไปปรับแก้เอา ไปใช้กับตัวคุณเองเนาะคิดว่ามันน่าจะช่วยให้ชีวิตของคุณในเรื่องของความรักกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ไม่ว่ามันจะแบบว่าทุกแค่ไหนอะไรเงี้ยหรือว่าคุณแยกจากกันไปแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ยแต่มันยังวนเวียนอยู่ในหัวคุณอยู่ก็ลองไปปรับ กันดูเนาะโอเควันนี้ magicwhitemoon ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย